อันนี้ห้ามทานนะเพราะบอกว่าจะไม่ทานของยายใช่ไหม อันนี้คือหลังโรงเรียน
ใช่ค่ะหลังโรงเรียน
ครูคะแปลว่าอย่างนี้พื้นที่ที่คนอาศัยอยู่อ่ะมันก็จะเล็กมากเลยป่ะเพราะว่าพอออกมาจากโรงเรียนปุ๊บก็เป็นร้านอาหารเป็นชุมชน
ใช่ค่ะเพราะว่าพื้นที่เป็นของอุทยานไงคะ
อ๋อ
แล้วก็มันจะมีพื้นที่แค่นี้เอง
อันนี้บ้านใครคะเนี่ย
บ้านน้องชิมิค่ะนี้เดี๋ยวเราจะมาเข้าครัวดูคุณยายทำ
น้องคิมิ อ๋ออยู่กับคุณยายคุณยายสวัสดีค่ะคุณยายคะทำเมนูอะไรคะวันนี้
ใช่ค่ะ
ผัดเผ็ดจ้ะ
ผัดเผ็ดปลานี่คุณยายใช้ปลาอะไรมาทำมันเป็นปลาที่แบบต้องไปจับมาหรือว่ายังไงคะ
ปลามอง ติดอวน
อ๋อติดกับอวนมาเวลาแบบสาวขึ้นมามันก็จะเป็นแบบเหมือนตัวเล็กๆติดอยู่
จ้ะ
ซึ่งปกติก็เอามาทำกับข้าวกินเอง
จ้ะ
ไม่เขาไม่ขายกันใช่ไหมยายแบบนี้
ไม่บางทีก็ขาย
คือกินได้ทั้งตัวเลย
จ้ะ
ก็คือผัดทั้งตัวยายแค่หั่นให้มันเล็กเฉยๆ
จ้ะ
เป็นผัดเผ็ดปลาที่ติดอวนมาที่อยู่หน้าบ้าน
จ้ะ จ้ะ
ส่วนน้ำพริกอันนี้คือน้ำพริกแกงอะไรคะยาย
น้ำพริกผัดเผ็ด
น้ำพริกผัดเผ็ดตำเองวะเนี่ยคุณยายจริงวะเนี่ย
จ้ะตำ จ้า
โอ้ยายแรงเยอะเนาะตำเนียน มาคุณยายทำกันเถอะ
จ้ะ
อันนี้เป็นพิธีกรรมขั้นต้นนะคะเป็นการไล่มดก่อน
จ้ะ <laughs> นี่น้ำมัน
น้ำมันผัดกับพริกแกงเหรอยาย
จ้ะ จ้ะ
ใส่อะไรก่อนยายพริกแกงก่อน
ใส่พริกลงไป
ผัดให้เขาหอมใช่ไหมคะ
จ้ะ
ใส่น้ำตาลนิดนึงเนาะ
จ้ะ
แล้วก็เกลือปรุงรสแค่น้ำตาลกับเกลือแค่นี้เลยเหรอคะ
จ้ะ
แล้วพริกดำคืออะไรคะ
พริกไทยดำ
ยายอ่ะพูดย่อนะหนูก็ไม่เข้าใจยายปลาติดอวนคือปลาที่ไม่ได้ตั้งใจจะจับแต่มันดันมาติด
จ้ะ จ้ะ
ก็เซอร์ไพรส์ดีนะยายเซอร์ไพรส์ดีแล้วแต่ว่าวันนี้อะไรจะติดอวนสุกยังยาย
จ้ะแค่แล้ว
แค่แล้ว
จ้า
แค่แล้วคือแบบใกล้แล้วใช่ไหม
จ้ะจ้ะน่าจะสุกแล้วนะ
น่าจะสุกแล้วมา
จ้ะ
งั้นปิดไฟเนาะ
จ้ะ อะไรนะอะไรนะ
เอาเลย
จิ้ม
สุดยอด โอเค
จ้า ได้หรือยัง
นี่ค่ะผัดเผ็ดปลามองค่ะบายเชฟคุณยายค่ะ จากเมื่อกี้นะคะยายที่ยายใช้ปลาติดอวนใช่ไหมพลอยก็เลยจะเอาปลาติดอวนเหมือนกันแต่ว่าพลอยเนี่ยจะเอามาทำเป็นปลานึ่งซีอิ๊วส่วนประกอบนะคะของเมนูปลานึ่งซีอิ๊วนะคะอันแรกเลยก็คือปลาติดอวนซอสปรุงรสฝาเขียวค่ะซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยขึ้นช่ายขิงพริกชี้ฟ้าแดงค่ะแล้วก็มีต้นหอมค่ะอันนี้เราจริงๆเราก็ใช้ปลาเนื้อขาวอะไรก็ได้ซีอิ๊วขาวค่ะยาย อันนี้ซอสปรุงรส อันนี้ก็น้ำมันหอยค่ะยาย แล้วก็น้ำตาล เสร็จแล้วนะคะยาย อันนี้ขึ้นช่าย เราก็จะเอามาลอง เพราะเดี๋ยวเราจะเอาอันนี้นึ่ง นี่เราก็จะเอาปลานะคะ วางใส่บนนี้ แล้วก็อันนี้ขิงซอย แล้วก็ซอสเนี่ย เราจะราดไปแค่ครึ่งเดียวค่ะยาย อีกครึ่งหนึ่งอ่ะ เราจะเก็บไว้ราดตอนสุดท้ายประมาณนี้ แล้วเราก็จะใส่เข้าไปเลย ใส่แล้วนะ ยายก็ปล่อยทิ้งไว้อีก7 นาทีเดินกลับมาเสร็จทานได้ โอเค หนูก็จะเทน้ำออกนิดนึง ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับปลานึ่งซีอิ๊ว ค่ะคุณยาย
ค่ะ
เราก็ทำกันคนละเมนูเนาะของคุณยายอันนี้ก็คือผัดเผ็ดปลามองกาของพลอยเป็นปลานึ่งซีอิ๊วอันนี้ห้ามทานนะเพราะบอกว่าจะไม่ทานของยายใช่ไหม มาทานกันเลยค่ะ เป็นไงบ้างคะ
ปลานึ่งอร่อยค่ะ
ให้ผ่านไหมคะเชฟ
ค่ะ
ไหนเอ่ย
ค่ะเชฟที่บ้านน้องกีนะอยู่ทางนี้นะคะริมทางนี้ค่ะ
ก็คือถ้าเดินมานี่ก็คือไกลที่สุดแล้ว
ใช่ค่ะไกลสุดแล้วบ้านหลังสุดท้ายของเกาะค่ะ บ้านนี้อยู่กัน ลูก3 คน
ลูก3 คน
แล้วก็พ่อแม่ลูกค่ะแต่ว่า
อยู่กัน 5 คนเนาะ
ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขนมสวัสดีค่ะ
คนไหนคุณแม่คนไหนน้องคะเนี่ย
คนนี้คุณแม่ค่ะ
นี่คุณแม่คนนี้น้อง
คุณแม่ทำอะไร
ทำขนมกระดอก
ขนมกอดอกอะค่ะหน้าตาอันนี้คือเป็นแบบนี้
ค่ะ แบบ ค่ะ
กอดอกนี่คืออะไรคะเป็นยังไงบ้าง
ขนมของที่บ้านเพิ่งมากินแบบนี้ก็เช้า
ตอนเช้ากินกับกาแฟ
ค่ะ กาแฟ
อ๋อข้างในมีอะไรบ้างคะคุณแม่
มีไข่มีน้ำตาล
ค่ะ ค่ะ
เกลือ
แล้วก็แป้ง
แป้ง
แล้วก็แค่แบบผสมให้เข้ากัน
ค่ะแล้วก็น้ำ
ค่ะ
แล้วก็หย่อนทอดอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อเดี๋ยวคุณแม่ทำให้หนูดูหน่อยได้ไหมอ่ะ อ๋อก็คือใช้ช้อนตัก
บางคนก็ใช้ช้อนบางคนจะใช้กับมือ
ใช้มือเหรอแม่
บางคนก็หยิบกับมือค่ะหยิบแล้ว
ค่ะ
อ๋ออย่างนี้เหรอควัก
ก็ลงไปหย่อนใช่ใช่ค่ะ
ค่ะเยอะ
อันนี้แม่ทำรูปปลาหมึก
ไม่
ใช่ไหม
ปลาหมึกแล้ว
เป็นหนวดแล้ว
แม่เคยกินกับแบบสังขยาอะไรอย่างงี้ปะ
เคยกิน
ได้ไหม
อร่อยได้
กิน
แล้วคนนี้ชอบกินไหมเนี่ย
อืม
ชอบกิน ตอนนี้นะคะพลอยก็ได้ไอเดียแล้วว่าจะทำอะไรมา featuring กับเมนูกอเดาะของคุณแม่นะคะพลอยนึกถึงเอแคลร์เดี๋ยวพลอยจะทำไส้เอแคลร์เพื่อบีบไปในกอเดาะคุณแม่ค่ะเดี๋ยวพลอยนะคะก็จะทำตัวไส้นะคะเป็นไส้สังขยานมเย็นน้องๆน่าจะชอบกันส่วนผสมของตัวไส้สังขยานมเย็นนะคะก็จะมีกะทิค่ะน้ำแดงน้ำเปล่าแป้งข้าวเจ้าค่ะแล้วก็ไข่แดงค่ะอันดับแรกนะคะก็ใส่ไข่ แล้วก็กะทิค่ะ จริงๆถ้าไม่ใช้กะทิใช้นมก็ได้นะนมกล่อง เน้นหวาน ก็เติมน้ำนิดนึง แค่คนให้ไข่เขาเข้ากับตัวให้น้ำทั้งหมดเข้ากันค่ะแล้วก็อันนี้ใช้แป้งข้าวเจ้า เนี่ยค่ะพอเข้ากันไม่เห็นเป็นเม็ดแป้งแล้วเราก็ไปตั้งไฟแล้วก็คนตลอดเวลาค่ะ เนี่ยมันก็จะเริ่มหนืดละแม่ ถ้าแม่อยากให้มันแบบ เหนียวกว่านี้แม่ก็ใส่แป้งตอนแรกเมื่อกี้หนูใส่ประมาณ4ช้อนโอเคประมาณนี้ค่ะแม่ก็จะหนืดแหละ
ใช่ค่ะอ๋อ
เนี่ยแล้วเดี๋ยวพอทิ้งไว้ให้เย็นเขาก็จะเหนียวขึ้นอีกค่ะ เดี๋ยวเราก็จะทิ้งให้เย็นก่อนแล้วค่อยเอามาใส่ไส้ เดี๋ยวเราก็จะมาใส่ไส้กันค่ะแม่ปกติอันนี้ที่แม่ทำเสร็จแล้วเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ เปิดมัน เพราะเอแคร์ต้องมีไส้ตรงกลางใช่ไหม
ค่ะ
แล้วเราก็จะควักข้างในนี้ออกมาค่ะแม่แม่ก็เอาไส้เนี่ยไปให้พ่อกิน
ไม่เป็นไรพรุ่งนี้พ่อกลับมาแล้ว
เนี่ยให้พ่อกินไส้แล้วก็ ตัวข้างนอกเนี่ยของน้อง
ค่ะ
ให้คุณพ่อเก็บไว้ให้คุณพ่ออันนี้ของคุณลูก ครบแล้วเดี๋ยวเราก็จะมายัดไส้กันค่ะ นี่ค่ะก็เมื่อกี้เนาะที่กวนกันเมื่อกี้เราก็เอามาใส่ถุงค่ะแม่มัดหนังยางอย่างนี้เลยแล้วก็ตัด
ค่ะ
ปลายให้เขาแหลมๆเสร็จแล้วแม่ก็ จับเขายัดเข้าไปข้างใน เด็กก็จะน่าจะทานง่าย นี่
อืมค่ะ
ให้เขาเห็นนิดนึงว่าแบบมีไส้ เรียบร้อยนะคะนี่ก็เป็นเมนูกอเดาะนะคะไส้สังขยานมเย็นค่ะ ปกติเคยกินกอเดาะปะคะ
เคยค่ะ
เคยไหม
เคยค่ะ
แม่ต้องเคยแล้วเคยกินกอเดาะมีไส้เปล่า
ไม่เคย
ให้ทายสีชมพูรสอะไร รู้จักนมเย็นเปล่า
รู้จัก
อ่ะลองซิว่าเหมือนนมเย็นไหม ไม่เหมือนที่เคยกินปะ อร่อยไหมครับ อร่อยครับ วันนี้นะคะก็เสร็จสิ้นภารกิจแล้วนะคะ ที่โรงเรียนบ้านเกาะบูโหลนนะคะ ถ้าพูดถึงปัญหาเลยเนี่ยก็ขาดไม่ได้เลยก็คือต้องพูดถึงการเดินทาง ทั้งการขนส่ง การที่จะเอาวัตถุดิบมาก็คือไม่ใช่เรื่องง่าย กับการที่จะเอาเข้ามาที่เกาะนี้นะคะ แล้วก็ถ้าพูดถึงในเรื่องอาหารเนี่ยคือถึงแม้ว่าเขาจะดูอุดมสมบูรณ์มีอาหารทะเลเยอะแยะเต็มไปหมดนะคะ แต่ว่าเขาต้องกินของซ้ำๆอาจจะเป็นเมนูเดิมๆ แต่ว่าสิ่งที่พลอยเข้ามาที่ทำได้ในวันนี้ก็คือมาทำให้คุณครูหรือว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยมีไอเดียใหม่ๆ ที่จะมาทำเมนูที่มีอยู่แล้วแหละจากวัตถุดิบที่เขาใช้อยู่ทำให้มันแปลกใหม่มากขึ้น แล้วก็ทำให้รู้สึกว่าเจริญอาหารมากขึ้น เห็นแล้วอยากทานอาหาร แล้วก็มีความตื่นเต้นกับการทานอาหารมากขึ้นค่ะ ก็ภารกิจนี้เสร็จสิ้นด้วยดีค่ะ